สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแววอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่บ้านพ่อบ้านเข้าครัวค่ะ วันนี้แววก็จะมาทำเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ คือข้าวผัดแหนมนะคะ วัตถุดิบเราก็มีดังต่อไปนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือข้าวนะคะ ข้าวสวยที่เราหุงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ ไข่ อันนี้คือไข่ตีตีแล้วเรียบร้อยนะคะ คือตอกให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้คือแหนมนะคะ แหนมที่เราหั่น หั่นเรียบร้อยแล้ว น้ำตาลค่ะ หอมต้นหอมค่ะ ต้นหอมไว้โรยหน้านะคะ กระเทียม แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำมันนะคะ มาดูขั้นตอนแรกของเราเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันไม่ต้องมากนะคะ เดี๋ยวมันจะอมน้ำมันไม่อร่อยเนาะ ตั้งให้เดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วเราจะใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมเราแค่เอาแค่บุบๆพอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก ไม่ต้องโขลกหรืออะไรแค่ทุบๆให้มันบุบๆก็พอค่ะ เราจะเจียวกระเทียมให้มันเหลืองๆสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราจะนำไข่ลงไปแบบนี้นะคะ ไปเลย แล้วก็จะจะคนไข่นะคะ คนไข่ให้เหมือนคั่วไข่อะค่ะ อันนี้คือสูตรของแววเองนะคะ สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้เนาะ แต่สำหรับแววสูตรของแววแววทำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำนี่ค่ะ แหนมนะคะ ลงไปคั่วเลย ผัดคนสองอย่างผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะนำข้าวลงไปคลุกใส่นะคะ ข้าวประมาณแค่นี้นะคะ ประมาณสองถ้วยเนาะ แล้วก็ผัดคนข้าวแล้วก็ไข่แล้วก็แหนมให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะมานำเครื่องปรุงใส่เนาะ นี่ค่ะน้ำตาลนะคะใส่เลย ไม่ต้องใส่มากนะคะ นี่ค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ เราจะผัดเครื่องปรุงแล้วก็ไข่แล้วก็นี่ให้เข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำมะเขือเทศแล้วก็ หอมใหญ่ใส่เนาะ สำหรับใครที่อยากได้สีสันนะคะ สามารถใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มได้นะคะ แต่สำหรับแววไม่ไม่ไม่ใส่เนาะไม่ชอบใส่ สำหรับเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่ง่ายมากๆนะคะ ซึ่งแววเชื่อว่าใครหลายๆคนสามารถทำตามได้นะคะ เราจะผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้ว เราจะนำหอมและก็มะเขือเทศใส่นะคะ แต่เราจะใส่มะเขือเทศก่อนนะคะเนี่ยเอามะเขือเทศลงไปค่ะ เทลงไปเลย ใส่ให้หมดนะคะ คนมะเขือเทศก่อน ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ไม่ต้องใส่มากก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ ก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ก็จะทิ้งให้ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเราสุกนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วย หอม ต้นหอมนะคะ โรยเข้าไปเพื่อให้มีสีสันนิดนึงนะคะ ตามด้วยหอมนะคะ โรยลงไปค่ะ แค่นี้ก็ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูข้าวผัดแหนมของเรานะคะ มาค่ะ เราไปจัดจานกันเลยค่ะ แดนแล้วนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูข้าวผัดแหนมของเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหม หากใครชื่นชอบคลิปการทำอาหารง่ายๆ สไตล์ครัวแม่บ้านพ่อบ้านของเรานะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้แววต้องขอตัวไปทานแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อัดยัง สวัสดีค่ะ คือ ไม่ทำ ไม่พูดนะ